วันนี้พี่ก็มาสอนคอมโบทุกตัวในแบบ Realm Rampage น้องๆชอบตัวละครไหนในแบบนี้ คอมเมนต์บอกพี่ร้ายเข้ามาหน่อย ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ของพี่ร้ายด้วย เลมอนช็อปร้านบริการรับเติม Robux ที่ถูกที่สุดในประเทศไทย พร้อมทั้งรับกด game pass Blox Fruits King Legacy Anime Fighter The Strongest Battleground และ map ต่างๆอีกมากมาย ถ้าน้องสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป หรือสามารถ add ไลน์เพื่อไปใช้บริการกันได้เลย มาผมตัวแรกเริ่มที่คาตาคุริเลยแล้วกันนะผม เอ็ม วัน หนึ่ง สอง สาม uppercut งัดขึ้นจับด้วย skill หนึ่ง dash หน้าต่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ นะผมแล้วก็จับกระโดดปา skill สองตามด้วย skill สาม งัดกระชากคอเสื้องัดต่อด้วย skill สี่ครับผมจังวันนี้ เป็นไงครับผม easy มากนะ combo นี้เอาไปใช้กันได้ มาผมดูกันอีกทีนะผมต่อยหนึ่ง สอง สาม uppercut ตามด้วย skill หนึ่ง dash หน้าต่อยหนึ่ง สอง สาม สี่ ดาว slam ลงแล้วก็กระโดดปา skill สองยัดหน้าตามด้วย skill สามรอจังหวะศัตรูลอยมางัดต่อด้วย skill สี่ครับผมประมาณนี้นะถ้าทำ combo นี้ได้ก็ kill ศัตรูได้แบบ easy แล้วตัวถัดมาครับผมจักรพรรดิเงา dash หน้าก่อนครับผมอันดับแรกต่อยหนึ่ง สอง สามแล้วก็ทุบลงพื้นตามด้วย skill สี่งัดมาแล้วก็ dash อ้อมหลังจับ skill สองงัดกระชากคอเสื้อมาตามด้วย skill สาม dash ฟันหนึ่ง สอง สามตามด้วย skill หนึ่งครับผมแล้วก็ต่อยอีกหนึ่งทีดู combo ที่สองครับผมจังหวะนี้ dash หน้าฟันหนึ่ง สอง สามตามด้วย skill หนึ่งแล้วก็จับด้วย skill สองทันทีนะครับผม รอจังหวะศัตรู blink ตามด้วย skill สามฟันหนึ่ง สอง สามทุบลงพื้นงัดกระชากคอเสื้อด้วย skill สี่ต่อเลย easy combo ถัดมาครับผม dash หน้าต่อยหนึ่ง สอง สามแล้วก็ตามด้วย skill หนึ่งครับผมต่อยหนึ่งที dash อ้อมหลังจับ skill สองงัดกระชากคอเสื้อขึ้นมาแล้วก็ dash หน้าต่อยหนึ่ง สอง สามทุบลงพื้นจับกระชากคอเสื้อ skill สี่ขึ้นมาแล้วก็ตามด้วย skill สามปิดงานไป ตัวถัดมาครับผมโกคู dash หน้าต่อยหนึ่ง สอง สามเปิดด้วย skill สองครับผมอ่า skill คุ้นๆตามด้วย skill สามงัดแล้วก็ dash หน้าต่อยหนึ่ง สอง สามงัด skill สี่ต่อแล้วก็กด R ทุบลงมากด skill หนึ่ง เอ็ม วัน ค้างชาร์จแล้วก็ปล่อยครับผมถ้าใครดูไม่ทันนะผมแนะนำดูอีกรอบเองก็ก็แบบช้าๆก็ได้เอาใหม่นะ dash หน้าต่อยหนึ่ง สอง สามเปิดด้วย skill สองครับผม แล้วก็เดินหน้าตามด้วย skill สามงัดกระชาก dash หน้าต่อยหนึ่ง สอง สามจับด้วย skill สี่เหวี่ยงขึ้นไปกด R ทุบลงมากด skill หนึ่ง เอ็ม วัน ค้างแล้วก็ชาร์จปล่อย ตัวถัดมาครับผมราชาคำสาป dash หน้าต่อยหนึ่ง สอง สาม uppercut งัดขึ้นตามด้วย skill หนึ่งเปิดมาครับผมจังหวะนี้แล้วก็ เอ็ม วัน หนึ่ง สอง สามทุบลงพื้นตามด้วย skill สามงัดกระชากคอเสื้อมา dash หน้าต่อยหนึ่ง สอง สามทุบลงพื้น dash ออก skill สองยัดหน้าไปอีกหนึ่งครั้ง ดูอีกรอบครับผม dash หน้าต่อยหนึ่ง สอง สามงัดขึ้นจับด้วย skill หนึ่งครับผม เอ็มมาหนึ่งสองสามทุบลงพื้นจับ skill สามกระชากคอเสื้อมา dash หน้าต่อยหนึ่งสองสามสี่ปล่อยไหลตามด้วย skill สอง มาดูอีก combo หนึ่งครับผม dash หน้าต่อยหนึ่งสองสามทุบลงพื้นแล้วก็จับงัด skill สามกระชากคอเสื้อมา dash หน้าต่อยหนึ่งสองสาม uppercut งัดขึ้นแล้วตามด้วย skill หนึ่งครับผมรอจังหวะเดินถอยหลังนิดนึงแล้วก็ตามด้วย skill สองทันที ตัวถัดมาผม ดี โอ dash หน้าต่อยหนึ่งสองสามเปิดด้วย skill สามครับผม ตามด้วย skill สองงัดกระชากคอเสื้อขึ้นมาทุบทุบทุบ dash หน้าต่อยหนึ่งสองสามงัดขึ้นนะครับผมแล้วตามด้วย skill หนึ่งทันที dash ไปแล้วก็ตามด้วย skill สี่ปิดงานไป easy ดูกันอีกทีครับผม dash หน้าต่อยหนึ่งสองสาม แล้วก็งัด skill สามมา ตามด้วย skill สองครับผมจับกระชากคอเสื้อ dash หน้าต่อยหนึ่งสองสาม uppercut งัดขึ้นแล้วก็ตามด้วย skill หนึ่งครับผม dash เข้าไปใกล้ๆแล้วก็จ่อด้วย skill สี่มาดูอีก combo หนึ่งครับผมกด R counter ก่อนนะครับผม เอ็ม วัน หนึ่ง สอง สาม จับด้วย skill สามครับผม งัด skill สองขึ้นมาครับผมจังวันนี้ dash หน้าต่อยหนึ่งสองสามแล้วก็ uppercut งัดขึ้นตามด้วย skill หนึ่งนะ แล้วก็ไปจ่อ skill สี่ยัดหน้าไปเลยครับผมโอ้โห skill นี้แรงจัดตัวถัดมาครับผมอิจิโกะนั่นเอง dash หน้าต่อยหนึ่งสองสามทุบลงพื้นเปิดด้วย skill สี่ครับผมห้ามโดนครั้งที่สองนะแล้วก็งัด skill สองมา ทุบลงไปแล้วตามด้วย skill หนึ่งกระโดดแล้วตบด้วย skill สามปิดงานไป มาดูกันอีกทีครับผม dash หน้าต่อยหนึ่งสองสามแล้วก็จับ skill สองทันทีครับผม แล้วก็ทุบลงไปตามด้วย skill หนึ่งกระโดดตามสามเลยจังหวะนี้ combo นี้เอาไว้สแปมได้นะ combo ถัดมาครับผม dash หน้าฟันหนึ่งสองสามทุบลงพื้นเปิดด้วย skill สี่ฟันให้โดนนะครับผมแล้วก็ dash หน้าตาม ฟันหนึ่งสองสามเสียบด้วย skill สองครับผมรากกระชากคอมา แล้วก็ตามด้วย skill หนึ่งกระโดดตามด้วย skill สามครับผมอันนี้แรงนะพี่จะบอกให้ มาดูกันอีกทีครับผมเอวันหนึ่งสองสามทุบลงพื้น จับ skill สี่ dash หน้าฟันหนึ่งสองสามตามด้วย skill สองใส่รั้วนะถ้าใส่รั้วมันจะ damage แรงขึ้นนะเพราะว่ามันจะระเบิดนั่นเองนะครับผมอ่าอันนี้ดีมากมาเดี๋ยวพี่เอาไปลองใช้ดูนะครับผมมาตัวแรกเดี๋ยวพี่จะเล่นเป็นตัวดีโอนะครับผม ทุบลงมา แล้วก็ตามด้วย skill สองงัดกระชากคอเสื้อ dash หน้าต่อยหนึ่งสองสาม จับด้วย skill สามครับผมเอาแตกเลย เรียบร้อยปิดงานด้วย skill สี่ ปากเขาให้โอ้สุคุนะว่ะเฮ้ยอันนี้มันยูจิหรือสุคุนะอือหือมาถึงก็โดนเลยเหรอ เชี่ยใจเย็นใจเย็นโอ้โหเจ็บอยู่ อู้ไอ้นี่เป็นงานว่ะเฮ้ยอุ้ยแตก อย่าเพิ่ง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 ใจเย็นสุดรอ มาดิอ่ากูว่าแล้วมันจะเคาน์เตอร์เห็นไหมย่ำกำมอมอ่าเหล็กดอสวยอ้าวไม่โดน สวยแล้ว อ่าเรียบร้อย จับ skill สาม กระชากคอเสื้อขึ้นมาด้วย skill สองครับผมจังหวะนี้ dash หน้าต่อยหนึ่งสองสามปิดด้วย skill หนึ่งแตกไหม อ่าเรียบร้อยได้ finisher ครับผมโอเคเลยครับผมจังหวะนี้ ไปกันต่อมาพ่อหนุ่มคนเดิมเลย dash หน้าต่อยอุ๊ยโดนต่อยขัด สวยละ โดนยำกระหม่อมฟรีจังหวะนี้เอ้าเคาน์เตอร์มั่วนะไม่โดนยำกระหม่อมแหลกดอไหม ไม่แหลกดอผมจังหวะนี้จับ skill สอง dash หน้าต่อยหนึ่งสองสาม จับ skill สามครับผมทุบลงพื้นแล้วก็ตามด้วย skill หนึ่งเอ้าโดนขัดครับผมเพราะว่าเขาลุกขึ้นมาก่อน สวยละ อุ้ยโดน skill สองเขาถากมายังไงครับผมอ้าวโดนโดน skill หนึ่งจับครับผม dash จับ skill สองขึ้นมาเอาจับได้เฉย dash หน้าต่อยอีกหนึ่งสองสามจับ skill สามกระชากลงพื้นมา skill สี่เบิมเรียบร้อย เอาไปครึ่งหลอดนะครับผมจังวันนี้ยังไม่แตกนะ เอาดิมาดิ นี่ไง skill พี่หมดแล้วครับผมรอ cooldown อ่าเคาน์เตอร์ทันสวยเดี๋ยวมาหนึ่งสองสาม งัด skill หนึ่งมาเรียบร้อย finisher skill หนึ่งไปแล้วผมพี่จะบอกว่า combo ของดีโอนี่แรงมากนะพี่รู้สึกว่าแรงสุดในทุกๆตัวแล้ว ดูเหมือนว่าเขาจะกด ulti ใส่เราว่ะเฮ้ย เอาเรื่องจัดพี่ก็มี ulti นะแต่รอก่อน อะไรนะ อ่าเขาจะบอก domain clash เหรอเฮ้ยได้สิมาพร้อมแล้วเริ่ม เอาดิมา หยุดเวลากับเชียร์ใครนะใครจะเอา เหี้ยกดแพ้มันเฉย อ่าเฮือ เรียบร้อยโอ้แตกเลยยังไม่แตกนะพี่บล็อกอยู่ ดูเหมือนเขาจะไม่โจมตีเราหรือเปล่า อ๋อเขาบอกว่า nice พี วี พี เยี่ยมมากครับผมผู้หนุ่มคนนี้เป็นผู้เล่นที่มีน้ำใจเป็นนักกีฬาครับผมอ่า เขาจะมาลองทดสอบอ่า domain clash กับเรานั่นเองนะครับผมพี่ก็จะจัดให้เอาเอาอะไรอะอะไรอะอยากโดนเหรอตีไง <laughs> โดนป้ายจราจรหน่อยไหม <laughs> ยังมีป้ายจราจรด้วยนี่ไงเอา เชี่ยโดนจับว่ะเฮ้ย อะไรนี่ อะไรนี่อะไรอะไรใจเย็นเอ้ากูโดนจับอีกแล้ว เอ้า มันลุมพี่มาน้องโอ้โหโดนกระชากเรียบร้อยถ้าน้องชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วยเจอกันใหม่ อี พี หน้า